ผู้จัดการคะ ฉันปวดท้องมากเลย ท้องเสีย ขอลาครึ่งวันได้ไหมคะ
ปวดท้อง มันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรนี่ ถึงขั้นต้องลาเลยเหรอ
แต่ฉันทำงานไม่ไหวจริงๆนะคะ ฉันขอลาเถอะค่ะ
ถ้าไม่มีใบรับรองแพทย์อ่ะ อย่าคิดว่าจะลาได้ นอกเสียจากว่า เธอไม่อยากทำงานที่นี่แล้ว
ทำไมคุณพูดแบบนี้ล่ะคะ คุณไม่มีเหตุผลเลย ฉันยังไม่ได้ไปหาหมอ แล้วจะเอาใบรับรองแพทย์มาให้คุณได้ยังไง
เธออย่ามาต่อปากต่อคำกับฉันนะ รีบไปเตรียมเอกสารเลย บ่ายนี้ฉันมีประชุม
ฉันก็ไม่ได้ขออะไรคุณมาก แค่ขอลาไปพัก แล้วอย่างคุณช่วยมองฉันเป็นมนุษย์คนหนึ่งเหมือนที่คุณเป็นด้วยนะคะ
เป็นแค่พนักงานกระจอกกระจอกกล้าดียังไงมาสั่งสอนฉัน
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
เจ้านายคะ พนักงานคนนี้อ่ะขี้เกียจทำงาน และยังมาโกหกว่าปวดท้อง ดิฉันก็เลยสั่งสอนมันไปค่ะ
คุณดูเขาดีๆก่อน เขาไม่เหมือนคนป่วยที่ไหน นี่คุณเป็นผู้จัดการยังไง
มันโกหกค่ะ อย่าไปเชื่อมันค่ะเจ้านาย แบบเนี้ยฉันเจอมาเยอะละ
พอแล้ว คุณอยู่พูดได้ละ เดี๋ยวผมจะพาเขาไปหาหมอเอง ส่วนคุณไปที่แผนกบัญชี ไปรับเงินเดือนของเดือนนี้แล้วก็ลาออกไปซะ
เจ้านายคะ เป็นเพราะพนักงานคนนี้คนเดียว เจ้านายถึงขั้นจะต้องไล่ดิฉันออกเลยเหรอคะ เจ้านายคิดดูดีๆนะคะ ถ้าบริษัทนี้ขาดฉันไปอ่ะ จะเสียรายได้ไปเท่าไหร่
ถึงบริษัทจะสูญเสียรายได้เยอะแค่ไหน แต่ถ้าแลกกับคนจิตใจอำมหิตแบบคุณ ผมก็ไม่เอาหรอก
เจ้านายคะ
ออกไป